นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
ครับผม สบายครับ
ครับ เดี๋ยวรอผมตรงนี้ก่อน
ครับผม
ไปกินข้าวรอ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาผู้ต้องหาไปส่งโรงพยาบาลก่อน กลับมาเดี๋ยวพาไปขึ้นรถนะ ไปครับ เดินทาง เจ๊สวัสดีครับ หมอชิตสองที่ครับ เท่าไหร่ครับ คนละ 200 เนาะ ของเรียบร้อย จ่ายค่าตั๋วให้แล้ว ไปหมอชิต แล้วก็ไปต่อกาญจนบุรีเนาะ คนละเท่าไหร่ 100 กว่าบาทใช่ไหม ประมาณไม่เกิน 200 เนาะ ตอนนี้มีเงินอยู่ตัวเท่าไหร่
ที่ป้าให้มาตอนนี้
อ๋อ ที่ป้าที่วัดใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
เขาให้ใช่ไหม
ค่ะ ก็เขารวบรวมให้มา แล้วก็เมื่อวานซื้อข้าวกับน้ำ
ตอนนี้มีเหลือเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 50 กว่าบาท
อ๋อ เหลือ 50 กว่าบาทใช่ไหม อันนี้มีคนช่วยมาคนละ 200 นะ น่าจะถึงเนาะ ครับผม ก็ช่วยได้เท่านี้เนาะ
ค่ะ แค่นี้ก็ขอบคุณพี่ดาบมากค่ะ
ก็ไป
แค่ให้ถึงบ้านก็พอ ถึง
ดูแลแม่ ดูแลแม่ แล้วก็หางานทำแถวบ้านก็ได้
ค่ะ
เนาะ อันนี้มันก็ไกลบ้านเราด้วยเนาะ
ค่ะ ไกลบ้าน เวลามีปัญหาขึ้นมามันลำบาก
ไปถึงบ้านก็โทรบอกด้วยแล้วกัน
ค่ะ
ขอให้โชคดี ไปแล้ว สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ดาบ